สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐนันท์ ธิติธรรมศักดิ์ ชื่อเล่นชื่อบูมบูมครับ อายุ10ขวบ เรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญระดับประถมครับ วันนี้จะร้องเพลงเงียบๆคนเดียวครับ อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหา ไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆ ไปไกลๆห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งเจ็บใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอ ฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว กับเธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทาง ก็อย่าตอกย้ำให้ช้ำเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป โปรดอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลย ฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว เพ จะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกอย่าง อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว